สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป๋องเองค่ะนะคะ ภาพรนะคะ ตัวแทนของกรุงไทยแอคซ่านะคะอ่ะตอนนี้นะคะก็มาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ารับสายเนี่ยคงจะเยอะมากก็ประกาศใน YouTube นี้แล้วกันนะคะว่า ตอนนี้นะคะตัวที่เราสบายใจที่สุดนะคะในการรักษาเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เพราะไวรัสโคโรนาเนี่ยเป็นโรครุนแรงเป็นโรคทั่วไป แต่มีลักษณะรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้อง มีงบมากกว่าการเจ็บป่วยธรรมดานะคะ ซึ่งของกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยมีแบบเหมาจ่ายให้เลือกค่ะ บางท่านอาจจะเลือก 3 ล้าน 6 ล้าน 10 ล้านนะคะ 70 ล้านหรือ100 ล้านก็แล้วแต่ความรู้สึกส่วนตัวค่ะ บางคนอาจจะพอใจที่ 10 ล้านฉันน่าจะพอนะ ก็คาดคะเนกันได้ค่ะ หรือบางคนก็ขอ100 ล้านเลยสำหรับผู้สูงวัยอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ความพึงพอใจค่ะ แต่ตัวนี้นะคะ งบประมาณเท่านี้ค่ะ มันสบายใจขึ้นนะคะ สบายขึ้น สบายใจขึ้นนะคะ มากกว่าที่เรามีพิกัดอยู่ที่อย่างเช่นค่ายา 30,000 ค่าผ่าตัด120,000อะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เหมาเลยค่ะนะคะ ทุกค่าอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ทุกค่านะคะ ค่าแพทย์นะคะ ค่าวิสัญญี ค่าทุกค่าอยู่ในนี้เลยนะคะ ปีหนึ่งให้เรา 3 ล้าน 6 ล้าน 10 ล้าน 70 ล้าน แล้วก็100 ล้าน ก็ยังไงปรึกษากันดูค่ะ ว่าเราเหมาะกับแบบไหนนะคะ ซึ่งแบบประกันน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย เริ่มต้นอายุ 16 นะคะ หมื่นกว่าบาทต้นๆเองค่ะ ถือว่าราคา แบบ น่ารักอะนะคะ ถือว่าราคาน่ารักมาก ก็ลองดูค่ะ แถมค่ะ มีของแถมด้วยนะคะ แบบประกันเหมาจ่ายนะคะ มีผู้ป่วยนอกให้ค่ะ มี 12,000 35,000 50,000 นะคะ แล้วก็100,000แล้วก็100 ล้านเลยค่ะ มีผู้ป่วยนอกให้นะคะอ่ะใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาคุณป๋องได้ค่ะ 0944697824 หรือ ID นะคะ Ponglove07 ปรึกษาได้ค่ะ ยังไม่ต้องทำนะคะ ขอปรึกษาก่อนนะคะ ฟรีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ช่วงนี้ สวัสดีค่ะ